สวัสดีเช้าๆครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องเดี๋ยว ดูก่อน ว่าเราจะเช็ครถยังไงบ้างนะครับ นี่รถจีน SDLG แล้วก็ดู โดยรวมนะครับ มีอะไรรั่วมีอะไร หรือเปล่า นี่ก็ดูไฮดรอลิก ขาดไหม ก็ดูโดยรวมไปก่อนครับ หลักๆก็น้ำมันเครื่อง ไฮดรอลิก หม้อน้ำ มันจะอยู่ฝั่งขวาของรถตัก โอเค ว่า ดูยางดูอะไร จะ ผมมีรถ โกยคันหนึ่งก็ เช็คทั้งสองครับ น้ำมันเครื่อง ดู โดยรวม นี่ power มีอยู่ แต่หม้อน้ำผมเปิดฝา ดูแล้วเมื่อเช้า เช็ค โดยรวมกับพื้นๆครับ ก่อนจะ ติดเครื่อง นี่ รถจีนนะครับ นี่สวิตช์กุญแจ แล้วก็เช็คดู เกียร์ นี่ผมจะใส่เกียร์2ไว้ แต่เป็นออโต้เดินหน้า ว่างถอยหลัง ถ้าคาเกียร์ไว้มันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องปั่นลมไว้ก่อนนะ เป็นระบบเบรกลม อัดลม เลี้ยงไก่ 3-4 ตัว คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ